คราวนี้เราไปดูบทสรุปของการแข่งขันกีฬาเพาะกายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย หรือมิสเตอร์ไทยแลนด์ที่เวสเกตฮอลล์ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าในรุ่นแชมป์ออฟแชมป์เอาแชมป์เพาะกายแต่ละรุ่นมาประชันกันก็ปรากฏว่าแชมป์เพาะกายชายรุ่นน้ำหนักเกิน แปดสิบห้า กิโลกรัม นันทวัฒน์ศรีบุรีรักษ์จาก วี Twins โคราชยิม หมายเลข หนึ่งสามสาม นะครับเบ่งโชว์กล้ามชนะใจกรรมการคว้ารางวัลมิสเตอร์ไทยแลนด์ไปครองได้เป็นครั้งแรก พูดถึงนันทวัฒน์ศรีบุรีรักษ์ก็ได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะแชมป์ออฟแชมป์สำหรับพลนนทวัฒน์ในวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้เพิ่งแข่งจริงจังได้ไม่นานนี้เองนะครับปีนี้ได้แชมป์หนุ่มกายงามสาวกล้ามสวยเป็นครั้งแรกและยังมาได้แชมป์ประเทศไทยพร้อมกับได้รับรางวัลมิสเตอร์ไทยแลนด์อีกด้วยเจ้าตัวก็เลยดีใจแบบสุดๆครับสำหรับรายการต่อไปที่สมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยเตรียมส่งนักกล้ามเข้าร่วมก็คือศึกชิงแชมป์อาเซียนซึ่งจัดแทนซีเกมส์ที่กัมพูชาคือกัมพูชาไม่มีจัดเพาะกายนะครับโดยที่เมืองบาตัมอินโดนีเซียก็จะรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพเพาะกายชิงแชมป์อาเซียนในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง มิถุนายนครับ